รับได้ flicker ไปแล้วซะด้วยคนคนนี้ flicker ไปแล้ว
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.
เฮ้ย
Oh,
ซ้อนมา
I am restricted, fixed upon the web.
ได้
I need to kick the habit that my mind is breathing in.
เพื่อน
Break out, I've got to see.
กลางเพื่อน อะไร เลือดเลย
Spent all my life holding all of it closely.
มา โอ้ ยังไงดีอะเพื่อน
I played it innocent, a feel of discontent.
ยังไงดีสลิน
I'm finally facing it all,
ควงไป โคตรแรงสอนเดินเกมอะไรไม่
fearless.
ไม่เปลี่ยนเดินเกมเลย โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะวันนี้ผมจะมาสอนเล่นอ้อยในตำแหน่งของ jungle นั่นเองนะครับซึ่งอ้อยเนี่ยเป็นประเภทที่ฮีโร่ต้นเกมนะครับ late game ก็เล่นได้นะแต่ว่าจะเข้าสุดเหมือนต้นเกมไม่ได้นะครับอ่าก็เลย ยกให้เป็นต้นเกมนะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนไม่ว่าจะเป็นการ combo การใช้ skill นะครับการใช้ item จัด item จัด rune พลังแฝงนะครับแล้วก็ เล่นเกมให้ดูหนึ่งเกมนะครับผมก็ประมาณนี้ นะโอเคไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ combo อ้อยกันเลยเลย โอเคตอนนี้มาอยู่ในโหมดฝึกซ้อมกันแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปสอน combo เนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเวลาจะเล่นอ้อยนะครับใช้ skill สองให้แม่นแล้วก็ให้โดนนะครับผมแล้วก็คอมโหนแบบสองทีเป็นนะครับ แบบนี้ <coughs> ถ้าใครที่ฝึกจนช่ำแล้วเนี่ยอ้อยจะเป็นตัวที่น่ากลัวมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามฝึกก่อนนะครับใครที่เล่นไม่เป็นนะคนที่เล่นเป็นเนี่ยเขาจะใช้ skill สองเก่งมากๆเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ยังใช้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบ ช่ำขนาดนั้นนะครับอ่า โอเคเดี๋ยวเรามาดู combo อ้อยนะครับ combo อ้อยเนี่ยมันมีอยู่เอ่อผมให้เป็นสอง combo แล้วกันนะครับ combo แรกนะครับดูใหม่ดูใหม่นะ ชนหนึ่งทีนะครับควันก่อนหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งหนึ่งทีแล้วก็ ulti ออกมา ครับหรือไม่ก็ขวัญจนใกล้ตายแล้วก็ ulti ออกมาก็ได้นะครับอ่ามันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับผมแต่อันนี้ก็เป็น combo หลักๆนะครับ ชนควันฟึบ อย่างนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือแบบในกรณีที่ตายชัวร์นะครับหรือแล้วถ้าไม่ตายเนี่ยแล้วก็ ยาวไปนะครับไล่ไปไล่ไปพอใกล้ตายปุ๊บก็ปุ่มอะไรอย่างนี้นะ จะให้ดู ให้ดูอ่ะว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะสมมติว่าโหนชนตุ่ม แบบนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะทุกคน ส่วน combo ที่สองเนี่ยเป็น combo ที่เออ late game นะครับที่ late game เขาใช้กันนะพูดอย่างนี้ดีกว่า ไว้ล้วง carry หรือว่าล้วงตัวบางๆนะครับ อย่างนี้นะ combo ที่สองเนี่ยค่อนข้างที่จะไวนิดนึงนะครับ โหนไป ทุบหนึ่งที ulti ออกมาอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่า combo นี้เนี่ยมันจะโคตรแรงเลยนะครับ carry อาจจะตายไปเลยก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะก็ combo อ้อยก็จะมีแค่นี้หลักๆก็คือโหนสองทีให้เป็นนะครับ คนที่เล่นอ้อยนะ ตูมโอเคไปเดี๋ยวไปดู rune พลังแฝงแล้วก็ item กันเลยเลยเรามาถึง rune ของอ้อยแล้วนะครับ rune ของอ้อยเนี่ยผมก็ได้แนะนำเป็นเซต rune แนะนำเลยนะครับ ก็เป็นกายภาพนะครับผมก็จะเป็นพลังโจมตี สี่สิบห้าเจาะเกราะร้อยนะครับ แล้วก็ความเคลื่อนที่ความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งร้อยเอ้ยสิบนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยก็บาแล้ว ครับก็จะประมาณนี้นะครับเออ rune อันนี้เนี่ยมันก็จะเออ ก็เป็น rune พื้นฐานของอ้อยนะครับ ที่เขาเล่นกันทุกคนเลยนะครับ ผมไม่เคยเห็นอ้อยคนไหนเล่นแบบแปลกกว่านี้เลยนะ มีผมว่ามีช่วงหนึ่งที่แบบเอาตีเร็วไปสิบเลยนะ <laughs> ตีเร็วดีนะครับ แต่ว่ามันตีเบามากเลยนะ มันไม่ค่อยจำเป็นด้วยนะครับตีเร็วนะก็ประมาณนี้นะครับ rune อ้อยก็แนะนำเป็นกายภาพเนี่ยเซต rune แนะนำเลยนะกายภาพอันนี้นะ อ่าโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูพลังแฝงกันเลย พลังแฝงของอ้อยเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเล่นกันนะ มันก็จะมีแบบสีฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับ อ่า ก็จะเป็นสองแบบนะ บางคนเนี่ยก็จะเอาแข่งไปด้วยนะ ผมเห็นในแบบแรงสูงๆเขาใช้กันนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นได้สองแบบนะ ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดู item กันเลย item ของอ้อยมันมีอยู่สองแบบหลักๆเลยนะครับ อีกแบบหนึ่งเนี่ยเอาไปพวกแบบตัดเลือดพวกอะไรอย่างนี้นะครับ แบบนั้นเราจะไม่พูดนะครับ เพราะว่ามันลึกไปอีกนะครับ อ่า เราจะพูดแบบพื้นฐานกันก่อนเลย พื้นฐานของอ้อยเนี่ยมันก็จะมีสองแบบนะก็คือดาบโซลิเบอร์อันนี้กับขวาน นะครับสองแบบนะ อ่า มันก็อยู่ที่เราเลือกนะว่าเราจะเล่นแบบไหนแต่คนที่เขามั่นใจในฝีมือของตัวเองเขาจะเล่นอันนี้นะครับ เกมไวนะครับ แรงนะครับ ต้นเกมแบบ ตายครับ แรงมาก ส่วนขวานนี่ก็จะอึดนะครับ ไว้ใช้ชนไว้ใช้อะไรได้นะครับผมก็แล้วแต่เกมนะแต่ผมแนะนำเป็น ขวานจะดีกว่านะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้เนาะ ใครที่หัดเล่นนะครับ เพราะว่า เล่นดาบเนี่ยมัน ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีครับ cooldown เร็วดีนะครับ แรงด้วยนะ แต่ขวานเนี่ยมันอึดกว่านะ มันทำให้เราแบบยืนนานขึ้นนะ ทำอะไรได้มากมายมากขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรแล้วแหละ ไป เดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลยเลย โอเค ตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นสายโซลิเวอร์นะทุกคน เจอฟอร์เรนนะครับ ฟอร์เรนเนี่ยสายขวานเนี่ยมันก็ดีนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าสายดาบแรงเนี่ยมันดีกว่านะครับ ชนฟอร์เรนทีเดียวแล้วก็ ตู้มอะไรประมาณนี้เนาะ สายขวานต้องยืน สู้กันนิดนึง เขาบอกเขาเดือดอะไรกัน ให้ช่วยไหมเพื่อน ได้ จุกดอก โอ้โห <laughs> มันเดือดเกิน ยังเดือดครับ <laughs> ต้นเกมมาแบบเดือดจัดเลย พอได้โซลิเวอร์ชิ้นเล็กๆก็ขึ้นไปรองเท้าก่อนนะ <coughs> รีบฟาร์มกัน ต้องมาเล่นมังกรนะ ได้ละรองเท้า เก็บ skill สองไม่ใช้อะนะ อ้าว เดือดกันอีกแล้ว ใจเย็นๆเพื่อน ใจเย็นๆนะ ไม่เย็นกันแล้วเพื่อนฉัน เฮ้ย เหมือนลิเลียจะมา ดักได้ flicker ไปแล้วซะด้วยคนคนนี้ flicker ไปแล้ว ใคร flicker อะไรเนี่ยก็จำไว้ด้วยนะครับ เวลาเล่นเวลาอะไรมันจะได้ง่ายนะ บูนาคอสขึ้น เฮ้ย ได้เนี่ยแม็กอะ เข้าปะ เขาน่าจะเอาของอยู่ เอาจริงด้วย มาจริงเหรอ ชิบหายละ เรียบร้อย หมดตีสปอร์ต ทำไมรู้สึกเกมนี้มันเดือดเดือดแปลกๆวะ <laughs> วิ่งใส่กันยับเลย โอ้ย อะไรครับเนี่ย โหนก็ไม่โดน เฮ้ย นาคอนไม่ได้คลองอีกเหรอ เราต้องรีบไปบูนะ นาคอนได้คลองเสร็จน่าจะเข้าบูแล้วต่อนะครับ เข้าบูนั่น นั่นไง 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 ขอบูคืนได้เปล่าเพื่อน ไม่ได้อีก ไม่รับได้คิวอ่ะ damage เรายังไม่พอนะครับ ต้องฝึกฝนเพิ่มไป นาคอนไม่ได้เอาเลนเลยนะ บูนาคอสกำลังขึ้น แจมได้นะ เฮ้ย โอ้โห โหนไม่โดน โป๊กแรงเกิน นี่เพื่อน ขอได้เปล่า ขอบคุณ ชิบหายแล้วลิเลีย ไม่นะ เกมนี้ทำไมมันเดือดจังเลยวะ แบบตายเอาตายเอาเลยเรา ตายไปสามแล้ว เฮ้ย เอาละวะเพนนาเอาไปละ มาอยู่นะ ฟิกเกอร์ ได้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  สวยเพื่อน ไปแล้ว ไปแล้วจ้า โอ้ยทำไมมันเดือดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ไม่ได้เดินเกมเลยฮะ เดือดอย่างเดียว โคตรจน เกมนี้เล่นแย่แค่ไหนผมก็จะเอาลงนะ แบบ รีบนะครับ ช่วงนี้เวลาไม่ค่อยมี เวลาเล่นอ้อยเนี่ย ต้นเกมก็พยายามแบบว่าเล่นให้สุดนะ สุดแล้วก็รู้ขอบเขตด้วยนะครับ ว่าสุดได้ไหม มาอยู่เพื่อน ผมรู้นะว่าในอนาคตก็ไม่ออกนะ เข้าต่อดี
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
ไม่ได้ เอาเลยอ่ะ
I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for
อุ้ยทำไมแรงจังเลยวะ
the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing the ninth inning, there ain't no point in resisting.
ไป
Living life
รีบ เร็ว เร็ว ไวกว่านี้
to the scene, out on stage, here I'm screaming.
อืม เราเหมือนจะสปิดบนได้นะ
If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute.
ฟุบ
I don't
ฟับ
I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking
แม็กเขาชอบมาใส่ตัวตัวกับเราเนาะ
they want
ก็โคตรแรงเลยแม็กเนี่ย
best of me,
นครเข้ามางัดอีกซะ ไปละ
best of me,
ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ ไปแล้ว ไม่หยุดแล้วจ้า
me now, best of me now, best of me.
ออกโซลิเวอร์ก็จะแรงนะ มันก็จะบางเช่นเดียวกันนะครับ แข็งสวยเพื่อน ไงจะเปิดเลยเหรอ
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated,
ไม่เลียโอ้โหจับช้าเพื่อน
staying focused. My mind is
เพื่อนเอาเจ็บกันเหรอละ
start to notice that I'm
อุ้ยไปไปไปเพื่อนเอาไป ไป
You're not just chosen, it takes devotion to stay composed, man.
ได้เหอะ โอเค เฮ้ยมันจะเล่นนะน่ะ เราเฮ้ยนาคอสมาเหรอ ยังไงอะยังไง ตามได้ ตาย ตายหมด ความกลางเพื่อน ไม่เป็นไร เดือดเลย มา <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วใส่กันอย่างเดียวเลยเกมนี้ไม่ต้องเดินกงเดินเกมแล้ว ใส่หมดปอกนะครับ โอ้ยคลิป เอารองเท้าสักคู่ไหมเพื่อน เออเร็วๆฮึบ ได้แล้วได้บลักแล้ว วิ่งจ้ะรออะไรล่ะ ให้ละให้ลาวิออเลสเป็นเลยก็ได้นะ ยังไงเขาใช้คุ้มอยู่แล้วนะครับ นี่เราค่อยมาเอาฝั่งนนเทิร์น นาคอสคอเพื่อน โอ้ยโหนว่าวแต่หน้าเข้าสวย ไม่กล้าเข้าอ่ะมาตีอยู่ เฮ้ย เฮ้ยทีมฉันใจเย็น โอ้ทีมยังเดือดนะฮะไม่เดินไม่ฟงไม่ฟาร์มอะไรทั้งนั้นนะ ใส่อย่างเดียว เดือดจริง สมแล้วที่ อุ๊ยโดนโป๊กสอง ยากนะ แบบเอาคองดีกว่าไหมเพื่อน
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
นะคอส
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you
ไงเพื่อนมีของแล้ว
fiction, cause you hold the power.
ขึ้นเลย ลุยเลยทีมเรา ฟงฟาร์มอะไรไม่รู้จัก ใส่อย่างเดียว เว็บกลางเข้า นี่เลยละกัน ยังไงดี ตายอุ้ย flicker โอ้โห เมื่อกี้ถ้าเขาไม่ flick เอ้ย จับสวย <laughs> เดี๋ยวโดนบอลเกงกีออกมาก่อน ตีบ้านตีบ้านคนจริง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  ยังไง เฮ้ย หวดไปหวดไปพลังแห่งมิตรภาพ ยังไง เดือดจัด เอายังไงลิเลียเพื่อน ยังไงดีสลิม ล่วงไปโอ้โคตรแรง เย้ เดือดเกิน สอนเดินเกมอะไรไม่ <laughs> เพิ่งเดือดเลยต้นเกมเลย <laughs> เอาเป็นว่าเกมนี้ไม่ได้สอนเดินเกมแล้วกันนะเอาเป็นว่าดูวิธีการใช้ skill ดูการเล่นดูการล้วงแล้วกันนะครับอ่าก็ พอจะได้อะไรอยู่บ้างนะนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ก็ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเคไปละทุกคน สวัสดีครับ
I can't believe the night lay waste to all we'd given.